อดอวดเลยไม่ได้นะคะทุกคนนี่เพชรเจ็ดสีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนาะปกติเนี่ยนะคะ ใบเขาจะไม่ด่างเลยตอนแรกซื้อมาด่างนะตอนนี้ด่างหนึ่งใบค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอใบต่อไปนะเขาจะด่างหรือเปล่าแต่สวยมากๆเลยนะคะจะบอกว่าเพชรเจ็ดสีเนี่ยสมัยที่บอนโด่งดังใหม่ๆนะแพงมากๆเลยฟาร์มคุณแม่เป่งซื้อมา สามพัน กว่าบาทเลยนะแต่ สามพัน กว่าบาทตอนนั้นน่ะซื้อช่วงถูกแล้วนะแต่ว่าก็ยังแพงอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้นะต้นละร้อยยังไม่มีคนซื้อเลยค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะเอาบอนสีหลายๆหัวเนี่ยมาใส่ในกระถางเดียวกันเพื่อจะดูซิว่าเขาสวยงามขนาดไหนผลสรุปว่านะคะเพื่อนๆค่ะเขาสวยมากๆเลยอันนี้หงเหินนะคะอันนี้มหายมยักษ์ค่ะทุกคนแล้วอันนี้ก็น่ะใบหงเหินเก่าเนาะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชายชนชายชนนะคะอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นทศกัณฐ์ค่ะแล้วอันนี้เป็นเท้าอะไรสักอย่างเนี่ยพ่อของนางสงกรานต์เนาะเห็นไหมคะเนี่ยผสมกันแบบนี้สวยมากๆเลยมหายมยักษ์นี่เขาเริ่มแตกสีและสวยด้วยนะคะส่วนอันนี้ก็คือ กวนอูนะสวยมากๆค่ะทุกคนดูดิรวมกันแบบนี้ก็สวยอู้ยังมีอีกต้นนึงอยู่ข้างหลังนี่อันนี้คือเพชรมณฑลค่ะรอเขาเป็นกอใหญ่นะคะก็จะสวยมากกว่านี้ค่ะขนาดนี้ก็ยังสวยแล้วเนาะเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะลองเอาหลายๆหัวอันอื่นอะมาใส่กระถางเดียวกันเยอะๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจะดูซิว่าเขาจะสวยแบบนี้หรือเปล่า ก็ดูสวยแปลกตาไปอีกนะอีกนิดนึงนะคะสำหรับที่เราเอาบอนสีต่างๆเนี่ยเอามารวมกันนะคะดูสวยแปลกดีค่ะ ส่วนต้นนี้นะจำชื่อไม่ได้เอามาจากเยอรมันนะคะตอนแรกเขาใบเขียวๆค่ะตอนนี้เริ่มเป็นใบสีชมพูเต็มใบแล้วล่ะค่ะเขามีหน่อเยอะแยะเลยนะคะเราไม่ได้แยกนะคะอันนี้เพราะว่าเราจะเก็บไว้ดูตอนเขาเป็นพุ่มสวยๆค่ะช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะเราจะทำฟอร์มกอฟอร์มกงพุ่มนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะแยกแยกแล้วก็แบ่งปันค่ะช่วงนี้ไม่ได้แบ่งปันใครเพราะว่าเราเปิดร้านกาแฟด้วยไม่ได้มีเวลาทำเลยค่ะจะทำฟอร์มกอให้เพื่อนๆที่เข้ามาเที่ยวสวนบอนสีนะคะเข้ามาชมกันค่ะ จะทำไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเที่ยวที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะอยากได้แบ่งปันก็มาแบ่งปันกันได้ที่นี่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ร้านกาแฟเราอยู่ไกลมากจากในเมืองกับบ้านนะคะเนี่ยตอนนี้เราก็มาตั้งแบบนี้ดูสวยงามมากมายเลยค่ะเราพยายามจะจัด สวนของเรานะคะให้ดูสวยค่ะเราก็เลยจัดตั้งเอามาเป็นแบบนี้ไหนะคะที่เหลือจากคุณแม่นะคะที่ไม่ได้ทำปลาร้าแล้วค่ะเราก็มาตั้งบอนสีแบบนี้ค่ะก็สวยไปอีกแบบนะคะ ส่วนต้นนี้นะนารายณ์เรืองภพนะคะรอเขาแตกใบใหม่นะคะอยากจะดูว่าเขาด่างแล้วก็จะสวยขนาดไหนค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะมาให้ชมกันบ่อยๆนะคะสำหรับบอนสีค่ะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราก็จะค่อยทยอยทยอยเอาบอนสีสวยๆมาให้ชมกันนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไป บ้านก่อนค่ะสวัสดีค่ะ